จากกันทูจากกัน ทูเออสอมรถบ่ดูติมันเพ่นะฮะ มันเพ่อ่ะลูก สบายดีสบายดีสวัสดีเด้อป้าลุงเอ้ย เอฟซีทุกทุกท่านยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องป้าจ่อยเด้อ ทั้งนี้ก็ชอมรถชอมล่าง อุ้มนั่นก็ทอดกล้วยอย่าจับนะลูกอย่าจับเด้อมันบาดมือ บดินบดินของแม่ มึงทำไมตู้เห็นยังถามตู้แล้วฮะ มึงทำไมตู้แล้วเห็นยังอะนะ โอ้ตู้ก็ทอดงอกกูทั้งไง นั่นก็ทอดกล้วย นี่ก็ชอมรถ มาให้แม่ เดี๋ยวให้ว่าเดี๋ยวให้ไหม ไม่ ไปมาถึงขยะ อย่าไปแข่งใหญ่ลูกอย่าไปอย่าไป มาแหละมาลูกมา อยากขึ้นกระตุกหน่อยวะ ใช้หมูใช้ ให้หมูลูก ชูเขาหาเขียดเลยชู เจ้าหาเขียดอ่ะ เจ้าก็ลูก ผีไอ้ลูกตู้ฮะอยู่ผีไอ้ โอเคได้
มู ดิ มู
รอไหมลูกรอไหมฮะ นอนนะบ่ อืมโอนชาตกตุ่ม เอเอ อืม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  เอเอ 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 นอนเด้อ นอนเด้อล่ะ รับตาแม่สิกอม เจ้าบ่นอนแมวน้อยกินตา นอนแล้วแมวน้อยก็บ่มา <laughs> เอคนเฒ่าอ่ะ รับแล้ว รับแล้ว เอ้ายังมานอนบ่ ยังมานอนบ่ เอ้เอ๊ ตกเลยลูก น้ำมวยสิปล่อยว่าวอะ ลงมามึงไงลงแม่นบ่มวยสิ เห็นบอกเขาเจ้าปล่อยว่าว ฮะ อืม อืมอย่าเฮ็ดของแม่ จะไปไหนอ่ะ มึงไงมึงไงห้างยังนี่มาได้บ้านนี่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 อุ้ยยันเอง ไหน ย่านยังลูก เนี่ยไม่ใช่โดนทับหัวลูกอะฮะ ย่านเอ้ย ขี่ก่อน ขี่อูก่อน ขี่ป่ะ อืมเย็นป่ะเย็นป่ะ โอ้โหชาตกตุ่ม ลมเย็นเย็นปลาลุงเอ้ยจ้ะ มานอนมานอนอยู่กระตุกหน่อย ไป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 แล้วทำมึงเอ้ยทำมึงเอ้ย เนี่ยค่ะอันนี้กำลังไป กำลังไปนะ ไปแล้วมึงแล้วมึง ไปแล้วไปแล้วบอก เห็นบอกอ่าน โอเค ฮะฮะติดอ่ะ ป้าลมเย็นเลยพี่น้องนะ โอ้ยที่โปรแกรมเกิดนะ ยาแล้วเราไปยันน้ำปักตีน้ำเฮ้เฮ้เฮ้ขึ้นบ่ขึ้นบ่ ขึ้นแล้ว ตกแล้ว ฮะ มึงว่าไปมึง ไปมึงไปห้องไอ้ไป เห็นปะ เห็นไหมวะว้าว มึงเอาฉามาปูนอนกูวะ เห็นไหม ขึ้นมาว่าไอ้ฉิน อืม เห็นยัง มิวผู้ชายเกิบ <laughs> ลุงน้องถ่าแล้วติ <laughs> ห้องมิวด้วยมิวใส่เกิบแม่จ้ะ ตกนะ มองมองน้อยพี่น้องป้ากกไหลกกนั่นปีนี้นอนหลอกเป็นไง ปุ่มอยู่ เย็นบ่ลูก เย็นบ่ เย็น โอ้ บ้าอาทิตย์นะจิตกแล้วนะ แลนปะโน่งเลย เออเมยแลนปะ ไอทิดไอทิดนั่งมา น่ะไม่ตู้ไปเลยลูก ตู้ไปละ ตู้ไปเฮ็ดทาง มันแล้ว เห็นบ่ เสียงดังนี่อื้ออื้อบ่ลูก อืม ฮะฮะฮะมันสิตกนะฮะฮะ ฮะมันสิตกนะเห็นบ่ ตกตุ้ยบัด ตกตุ้ยแท้ๆบัด ไผ อย่างง้อยอย่างง้อยตกนะฮะตกนะฮะไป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 เมืองไป ไปมันน่ะบ้าไอ้ที่จิตกเลยนะไปเมืองนู้นเมืองนู้น ตกนะฮะตกนะฮะ ย่านบ่นี่ย่านบ่หรือยัง อืม ครับพี่ อืมแพงแม่จ่อยบ่ แพงแม่จ่อยบ่ อย่าเฮ็ดอย่าเฮ็ดแม่สิล่มฮะ อ้าเจ้าอ้าเจ้าอ้าเจ้า แพงแม่จ่อยแห้งแท้นี่แพงแม่จ่อยแห้งเบิ่งแม่จ่อยสินั่งนี่เบิ่ง โอ้แม่จ่อยล่มแล้วล่มแล้วล่มแล้ว ล่มแล้วล่มตุ้มแล้ว ลมเย็นจุ้ยๆป้าลุงเอ้ย ลมเย็นเอ้ อุ้ยแหลดแล้วไอ้ทิศห้องไอ้ทิศมาอยู่โฮมไหมลูกไอ้ทิศบ่สบายได้ ไอ้ทิศไข่ได้ ไอ้ทิศระวังไข่ได้แข่งแดดนั่นจ้ะห้องไงไปลูกไป ห้องไงไป เอ้าอยากนอนอีกแล้ว หอมได้ มันแน่แล้วว่านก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  นกจิ๊บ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 ลงมาแล้วบ่ขึ้นนะลูก ขึ้นไปเฮ็ดหยัง เบิ่งแม่ปิดไว้ยันมาขึ้น อามามันก็ขึ้นได้คือเก่าปิดกะ ขึ้นได้คือเก่า อย่าให้ไปใกล้หมอเอ้ยพายลูก ผูกเอ้ยพาทอดกล้วยนะ เหี่ยมอ้อยห้อย
มันขาดบ่ได้นะ
ฮะ
มันขาดนะ
ค่ะ
กล้วยกล้วยมันคือขาด
กล้วยชุกคักบอก
มันบ่รู้ว่ามันจะขาด
เอามาพี่ลูกมาพี่มาพี่มาดิมา กินบ่กล้วยทอดนี่กินบ่ กินบ่กล้วยทอดกินบ่ กินบ่ อืมกล้วยทอด แซ่บ แซ่บไอ้นี่ อยากกินบ่ลูก อืม กัดเกลือ เป็นไงนะ มันบ่แซ่บบ่ แซ่บ อืมแป้งนั้นผสมน้ำ มีใช้น้ำตาลอีกบ่ แซ่บเลย อืมเฮ้ยหวานปิดนะคะ ไม่ใช่เห็ด เอาเลี้ยวลูกเอาเลี้ยว เอาเลี้ยว แบบ แป้งก็จะเอาผสมมาเลย <laughs> แซ่บบ่ แซ่บบ่ เอ้าตัวจะอีก <laughs> แซ่บบ่ เออบ้านต่อมือพานะ เอาเดียวพอแล้วลูกพอแล้วพอแล้วพอแล้วมันจะเหี่ยมันจะเหี่ยพอแล้ว พอเอาตัวนี้พอแล้วเอาเลยพาไปไว้นะกระตุกสิปีนนะ ไปแล้ว ห่างเข้าไปป้าเจ้าไอ้ลูก แม่แม่ มาจนฮอดช่วงหน้านี่ บ่ มันฮ้อนแดดนะ มิวพาน้องเมื่อไหมมิว พาน้องมาแข่งแดดยังนี่นะ มันอยากมาตัวนี่นะ ไปไปไปพากันเมื่อไป ไปลูกไป เอออย่ามันออกไป โอ้ยแดดน้ำดังเขานี่ก็ได้ ย่างตามทางลูกตามทาง ให้สิย่างโอ้ยเอ้ยมิวเพิ่นมึงแน่บอลป้าเพิ่นเผาขยะมีแต่กรวด เกิบกับบ่ใส่ ใส่เกิบแน่ น้ำปักตีนนะฮั่น
แต่มาไม่ได้ถือมาป้าเกิด มัวตัวนี้บอก ตัวนี้นะ ไอ้มัวลูก ไอ้อยากให้บ้องบัว
บาด นั่งลงลูกนั่งลงตกนะฮะ
การยิ่งบ่เห็น ตัวใช่ตัว
อ้าวไอ้มิว บ่
ใช่ตัวเรา
โห
การนี้
เอ้ยโอ้ใส่บ่ไปดิ่งกุ้งไก่ ฮะ มาพี่ลูกมาพี่มาพี่มาไปไป โอ้ยมีแต่แลนกับแลนแท้ดุนี่บ่ ว้าย ยังไง โอเคฉันเนาะพี่น้องเลยจอยก็สิจบคลิปเพียงเท่านี้ก่อน โอ้ ให้เพิ่นแลนดินไปแลนดินมาอยู่นี่แหละ โอ้ พร้อม โอเคเนาะขอบคุณขอบคุณหลายๆและป้าลุงเอ้ยที่เขามารับชมเด้อคลิปนี้ก็ไปแล้วกล่าวคำว่าสบายดี